สำหรับวันนี้เราจะมาดูเป็ดปักกิ่งอายุ 10 สัปดาห์นะครับ ซึ่งเราได้ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ ในวันประมาณช่วงปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงมานะครับ โดยเริ่มต้นจากการเลี้ยงด้วยหัวอาหารเม็ด จนถึงอายุประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ เราก็จะเริ่มเอาลำข้าวปลายนะครับ ผสมกับต้นกล้วยสับละเอียดให้กินนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นถ้าช่วงไหนอากาศร้อนนะครับ เราก็จะมีกระมังเล็กๆนะครับ 2 ใบเอาไว้ให้เขาเนี่ยได้ผ่อนคลายนะครับ ได้เล่นน้ำแต่ว่าข้อควรระวังนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ากระมังเนี่ยน้ำยุบเมื่อไหร่เนี่ยเป็ดเล็กเนี่ยจะปีนกระมังออกมาไม่ได้นะครับ ก็จะน่าจะจมน้ำตาย พออายุได้สักประมาณ 6 สัปดาห์ขึ้นไป เราก็จะเริ่มมีข้าวเปลือกมาผสม หรือถ้ากลัวว่าเขาจะไม่กินก็ไปเอาข้าวที่เกี่ยวเป็นลูกข้าวคารวงนะครับ มาให้เขาไซส์นะครับ ประกอบกับพอดีช่วงนั้นฝนตกมาผมก็ใช้ไฟนะครับ หาแมลงให้เขากินนะครับ